วันนี้มาดามมาแจ้งข่าวดีค่ะสำหรับใครที่อยากที่จะกลับประเทศไทยแบบมีธุระด่วนนะคะมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องกลับไปทำอย่างเร่งด่วนเลยอยากที่จะกลับแล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าต่อคิวรอลงทะเบียนก็โอ้โหคิวตอนนี้อยู่ที่ 8,000 กว่า 9,000 เลยนะคะและที่สำคัญนะคะเวลาที่เราต่อคิวลงทะเบียนแบบนั้นเดือนนึงเนี่ยสามารถขนคนไทยเนี่ยกลับที่ประเทศไทยได้ประมาณ 1,200 คนนะคะอันนั้นคือแม็กซิมัมเลยนะคะดังนั้นใครคิวที่ 8,000 คุณก็ต้องรอไปโอ้โห 7-8 เดือนเลยนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะกลับแบบรวดเร็วทันใจนะคะเพิ่งเริ่มใช้โครงการนี้เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะดังนั้นมาดามมาแจ้งให้แต่มาฟังกันก่อนค่ะไม่รู้ว่ามันจะข่าวดีหรือข่าวร้ายนะคะเพราะว่ามันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่าใครที่รับเงื่อนไขได้ก็เลือกทางแบบนี้นะคะมันคืออีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้คุณได้กลับไทยอย่างรวดเร็วนะคะนั่นก็คือว่าใครที่อยากจะกลับประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนแล้วเปิดให้มีเที่ยวบินพาณิชย์นะคะที่ได้รับอนุญาตเนี่ยให้ขนคนจากประเทศเกาหลีเนี่ยกลับไปที่ประเทศไทยได้2เที่ยวบินเลยนะคะคือเที่ยวบินวันที่12กับวันที่26พฤศจิกายนของเดือนพฤศจิกายนนะคะมี2เที่ยวบินนะคะดังนั้นใครที่อยากจะเลือกใช้วิธีทางนี้นะคะให้คุณติดต่อไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตไทยในเกาหลีอันนี้คือเว็บไซต์ที่มาดามหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของสถานทูตไทยในเกาหลีเว็บนี้ใครที่ถามว่าตรงไหนเชื่อถือได้มั้งคะมาดามเว็บไหนก็เว็บนี้เลยค่ะอันนี้คือข้อมูลของคนไทยที่อยู่ในเกาหลีนะคะเป็นเที่ยวบินที่เขาแจ้งออกมาแล้วนะคะว่าใครที่อยากจะกลับเที่ยวบินเดือนพฤศจิกายนแล้วคุณก็ยอมรับเงื่อนไขนะคะว่าคุณต้องทำตามเงื่อนไขในการที่คุณจะกลับไปนะคะแบบนี้คือคุณสามารถติดต่อได้ทางช่องทางอีเมลของทางสถานทูตไทยในเกาหลีอีเมลอย่างที่มาดามขึ้นให้นะคะเดี๋ยวมาดามจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะคะให้ติดต่อไปทางอีเมลเท่านั้นนะคะ และเงื่อนไขก็คือว่าคุณจำเป็นที่จะต้องยอมรับเงื่อนไขคือจ่ายค่ากักตัวเองนะคะรัฐบาลไม่จ่ายให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะกลับแบบรวดเร็วทันใจแบบนี้การกักตัวนั้นมีอยู่14วันเหมือนเดิมเลยค่ะ14วันค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ14วันนั้นจะรวมค่าเท่าที่มาดามรู้นะรวมค่าอาหารเช้ากลางวันเย็นให้กับคุณนะคะที่พักรวมเรียบร้อยแล้วนะคะในราคาของโรงแรม14วันเนี่ยค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปนะคะ14วันจะตกอยู่ประมาณ 45,000 บาทไทย 45,000 บาทไทยโอ้โหเกือบครึ่งแสนเลยนะคะเอาเป็นว่าใครยอมรับเงื่อนไขนี้ได้นะคะอยากกลับรวดเร็วยอมที่จะจ่ายค่ากักตัวเองก็ติดต่อไปทางอีเมลของสถานทูตแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้ แล้วคนไหนที่ถามมาดามบอกว่าแล้วมีโรงแรมไหนที่แบบมันถูกกว่านั้นไหมคะมีราคาไหนที่แบบว่าโหมันแพงเกินไปค่ะมาดามก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมีหลายโรงแรมนะคะที่ร่วมกับโครงการของรัฐบาลไทยแต่เอาเป็นว่าคุณก็ต้องเข้าไปเช็คกับทางเว็บไซต์สถานทูตเดี๋ยวเขาอาจจะมีให้คุณเลือกว่าคุณจะอยู่โรงแรมไหนนะคะอันนี้ให้คุณไปสอบถามกันเองกับทางสถานทูตนะคะแต่มาดามบอกเลยค่ะว่าเท่าที่หาข้อมูลมาได้เนี่ยค่าโรงแรมเนี่ยต่ำสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 30,000 ขึ้นไปจนถึง 60,000 บาทนะ 30,000 จนถึง 60,000 บาทดังนั้นก็เตรียมใจไว้เลย 40,000 เนี่ยประมาณแบบนั้นนะค่ากักตัวนะคะไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินนะส่วนค่าตั๋วเครื่องบินคุณก็ต้องไปจ่ายกับทางสายการบินอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้โหเกือบแสนเลยทีเดียวนะคะทั้งค่ากักตัวค่าตั๋วเครื่องบินดังนั้นใครที่อยากจะกลับรวดเร็วแบบนี้ก็ต้องยอมจ่ายค่ากักตัวส่วนใครนะคะที่โอ้โหไม่ไหวอะค่ากักตัวเกือบครึ่งแสนเลยนะคะคุณก็ต้อง รอต่อไปกับเที่ยวบินที่คุณลงทะเบียนกับทาง เว็บไซต์ที่รอคิวกลับที่ประเทศไทยอะค่ะอันนั้นก็ยังได้สิทธิ์เหมือนเดิมนะคะคุณได้ฟรีแต่ต้องรอค่ะว่าคุณจะได้คิวที่เท่าไหร่และตอนนี้นะคะใครที่เพิ่งลงทะเบียนไปก็น่าจะเป็นคิวที่ 8,000 9,000 นะคะเท่าที่มาดามรู้นะเพราะว่ามีน้องๆบอกว่าโอ้โหเพิ่งจองไปไม่กี่วันนะตอนนี้ก็คิวที่ 8,000 กว่าแล้วค่ะดังนั้นใครที่อยากที่จะกลับนะคะให้ลงทะเบียนไว้นะคะ เหมือนเดิมนะคะคุณได้ฟรีคุณไม่ต้องจ่ายถ้าลงทะเบียนแบบต่อคิวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกลับแบบสะดวกรวดเร็วแบบนี้นะคะให้ติดต่อช่องทางของ email สถานทูตไทยนะคะแบบนี้ที่มาดามขึ้นลิงก์ให้นะคะส่วนข้อมูลการเดินทางต่างๆให้ทักเข้าไปสอบถามเดี๋ยวทางสถานทูตจะแจ้งอีกรอบหนึ่งส่วนใครที่บอกว่าอยากจะโทรถามใครอะไรได้ยังไงบ้างก็ทางสถานทูตไทยเนี่ยนะคะอาจจะโทรติดยากหน่อยดังนั้นก็เข้าใจหน่อยนะคะก็พยายามกันเข้าไปนะคะอันนี้คือเท่าที่มาดามสรุปให้กับทุกคนฟังนะคะหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะใครชอบคลิปนี้ก็แชร์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ